ถ้าเป็นคุณจะเลือกคู่ไหน รุ่นแรก แพน Wave ทู ยี่สิบสามจุดหนึ่ง รองเท้าสตั๊ดหนังวัวแท้ ที่ดีไซน์เรียบหรูดูแพง งานปักและงานตัดเย็บ เป็นงาน handmade ทั้งหมดทำด้วยมือ ชุดพื้นเป็นปุ่ม เอฟ จี เล่นได้ทั้งสนามหญ้าจริงและหญ้าเทียม ต่อมาแพน Wave ทู Enveloy Shoe รุ่นนี้จะเป็นรองเท้าฟุตซอลหนังวัวแท้ ดีไซน์โฉบเฉี่ยว น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ พื้นเป็นยาง Non-Marking Sole ลงเล่นได้ทุกๆสนาม หนึบยึดเกาะได้ดีไม่ลื่นไถล สายเล่นพื้นเรียบพื้นแข็งไม่ควรพลาด ทั้งสองรุ่นจัด flash sale อยู่ เหลือเพียงคู่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ สนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้ากันเข้ามาได้เลยจ้ะ